เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ และเราก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม RAKE part ที่ 2 หลังจาก part แรกเนี่ยที่เราไป fight กับมันมา ซึ่งเลือดมันก็ไม่ค่อยลดสักเท่าไหร่ ใน part นี้เรามา ดูซิว่าเราจะปราบมันได้หรือเปล่า ตอนนี้ กล้องเรา ครบเหมือนเดิม ผมต้องไปเช็คก่อนว่ามันมีกระสุนให้เราเก็บหรือเปล่า แต่น่าจะพออยู่นะ นี่ไง หมูของเราตายไปแล้ว ได้ ทำไมในกล้องมันขึ้น5ตัว อะ ไม่ใช่หมูเราเลย ใช่ไหม แล้วไอ้ตัวนี้ มี2ตัวนี่นะ <coughs> ผมขอไปเช็คหากระสุนก่อน
5 minutes later.
เอาละครับก็หลังจากที่ผมไป สำรวจมา สรุปไม่มีอะไรเลย ผมว่าเราเริ่มคืนที่2เลยดีกว่า ลุยเลยคืนที่2เอาละ เช็คกล้องก่อนสิ เอ๊ะ ทำไมมีหมู2ตัว เท่าที่ผมจำได้มันมีตัวเดียวหรือเปล่า นี่หมูเราเหรอ ไม่ใช่หมูแน่ๆ มันเจออีกแล้วอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่หมูอ่ะ กล้องเราตรวจจับอะไรได้ นะอีกแล้ว อ๋อหมู หมูนี่เอง ติดไว้แถวนี้ก็ยังไม่เจอ หมูเราเข้ากรงไปแล้ว ผมว่าเราออกไปที่กระต๊อบเดี๋ยว วันนี้เราจะมาล่ามันเฮ้ย เฮ้ย เสียงมึงร้องเหรอ เพื่อความมั่นใจ เช็คอีกรอบ โอเคไม่เจออะไรเลย มันคือเสียงหมูแล้วเนี่ยมึงใช่หมูกูไหมเนี่ย ตัวนี้ไม่มีหัว เอเลี่ยนมันทำพิษหมูเราแล้ว เราต้องมาทางนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยอะไรอะ ตกใจหมด อะไรวะ อะไรลอยไปอ่ะแล้ว ผมไปดูดีกว่า โอ้แล้วมันอยู่ในป่าด้วย มันต้นไม้มันเยอะมากเลยอะ เปิดแมปเช็คก่อนดีกว่า ข้างหลังเรามันไปไม่ได้ แล้วตะกี้มันคืออะไร เราต้องพยายามไม่วิ่ง เดี๋ยว stamina หมดก่อน ผมต้องคอยฟังเสียงว่ามันวิ่งมาจากทางไหน แต่ใจก็อยากวิ่งไปกระท่อมเร็วๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร เชี่ยอะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มาแล้ว กวางเหรอ นี่ใกล้สุด อันนี้ใกล้สุดอันนี้ใกล้สุด ไปก่อนขึ้นก่อน ขึ้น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  หวังว่ามันจะตบเราไม่ได้นะ จากข้างหลังเนี่ย ตรงนี้ไม่เจอ นั้นกวางเหรอ เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่ไหมเอาหมู จริงผมอยากไปอีก ห้องหนึ่งอะ ผมว่าผมลงไปผมโดนแน่เลย เอาวะ มองแนวกัน มีปืนนะเว้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ อะไรปักอยู่อ่ะ เฮ้ยหมูหมู เฮ้ย ตรงนี้มีหัวหมู เอาขึ้นสิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีหัวหมูปักอยู่ มุมนี้แหละเราเจอมันบ่อยมาก ไม้
5 minutes later.
รอมาตั้งนาน สรุปไม่เจออะไร ไปดูบ้านตรงโน้นดีกว่า ไม่มี ไม่ไปดีกว่า เราย้ายจุดกันดีกว่า ตรงนี้มีหัวหมู หมูเรา ต้องกลับไปเช็คกล้องไหมนะ เฮ้ย หมูเวนนี่ ผมว่าตรงนี้แหละทำเลทองเฮ้ย นั่นหมู ไม่เจออะไรเลย นั่นก็หมู มันไม่แน่นี่หว่า ตรงนี้คือ position ดีมาก แต่เราไม่เจออะไรเลย เฮ้ย นั่นไง โอ้โห มันไกลเกินอ่ะ ขอสักนัดแล้วกันนะ วิ่งวิ่งวิ่ง เอาละผมจะล่ามันแล้ว ผมไม่กลัวแล้วละ มึงวิ่งไปทางไหน ทางนู้นใช่ไหม ข้ามาเพื่อล่า และเจ้ามิอาจหลีกเลี่ยง ผมไม่กลัวอะไรเลยผมเห็นเงาแวบๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแหลกอะไร มาดิ วิ่งหนีไปดิ reload เตรียมพร้อม เดี๋ยวเราจะ บูมบามเข้าไปไม่ได้ ขอเช็ค มันตรงไปข้างหน้านี่แหละ นั่นแน่ เอ้า อุ๊ย ผมคิดว่ามันหมดแล้ว แย่แล้ว เฮ้ยนั่นใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เสียงน้ำ กี้อะไรอ่ะ มองไม่ทันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันตัวสีเขียวเขียว ได้เล่นทีเผลอ กี้มันวิ่งขึ้นตรงนี้ แถวนี้แหละ อันนั้นหมู ถ้าเราวัดกับมันระยะใกล้มันจะ ลูกซองจะแรงกว่าไหม ผมว่าไปไฟกับมันเลยดีกว่า ไหนๆกระสุนไรเฟิลแล้วก็จะหมดแล้ว มาดิ การเห็นตัวมันจากระยะไกล ว่าความได้เปรียบ ไม่มี มันวิ่งมาทางนี้นี่ เฮ้ย หมู ตกใจหมูตลอดเลย นี่ก็หมูอีก ไป โอเคเจอแล้ว นิ่งๆไม่โดนเหรอ เฮ้ยส่องก่อน มันวิ่งแบบนารูโตะ มันวิ่งแล้วมันก็วิ่ง เราตาม แล้วเราตาม เรื่อยๆผมเห็น ไปข้างบนนู้น ล่าสุดแล้ววันเนี้ย เอาให้สุดอะ part แรกมันเอาเราไปเยอะ โอ้ มันวิ่งเข้า ดง มันเข้าป่ากล้วย ไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยอ่านไง แล้วเราจะเข้าไปยิงมันยังไง วัดเลยแล้วกันนะ shotgun reload พร้อม วิ่งใส่เลย มาดิ มาดิ ไปอีกวิ่งเลยวิ่งหนี ไม่กลัวแล้วมา ไหนแล้ววะ มาดิมาดิ ตามไม่สุดอะ ไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน เฮ้ยมันหยุดมันหยุด ไม่เห็นน่ากลัวเลย เฮ้ยโอ้โห ต้นไม้มันบังผมอะ แล้วทีนี้มันวิ่งไปทางไหนอะทีนะ มันวิ่งไปทางไหนอะ ผมว่ายังไงเราก็ไม่มีโอกาสเจอมันถ้าเราไม่เข้าไปใกล้มันมากๆ อ๋อวนมาเจอแคมป์ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหมูโอ้ กล้องไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ ต้องใช้สายตาอันเฉียบคม เฮ้ย เจอแล้ว มุมกว้างเราต้องอยู่มุมกว้าง เล่นในพื้นที่กว้างเข้าไว้เฮ้ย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 เอ้า โอ้ ไปไหนอีกแล้ววะ มันเอาคืนเราแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอะไรขยับ อ๋อนั่นไง เอาใหม่รอบนี้เราต้องเล็งค่ะเล็งรอเลย เล็งรอ มา ทางนี้แหละ เชี่ยเอ้า เราต้องยิงก่อนมันจะมาถึงอ่ะ ไม่งั้นเราโดน damage ไปไหนแล้ว มานี่ดิ มันก็แค่เกมอย่าไปกลัวมัน เฮ้ยอะไรอะ ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างมา แต่มันวิ่งไปไหนอะ ไม่เจอเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมู นั่นก็หมู ทำไมหมูมันเยอะจัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงโอ้ ยิงลมคมกริบเลย โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้เนี่ย หมายถึงพื้นอะ เฮ้ย เสียง เฮ้ย ตรงนี้มีซากหมูทุกคน เอเลี่ยนตัวนี้มันเป็นอะไรกับหมูเนี่ย ชิบหายแล้วเราต้องกลับ เอาละครับก็สำหรับ part นี้ผมพักไว้เพียงแค่นี้ก่อน ตอนนี้ผมเริ่มจับทางมันได้ละ เดี๋ยว part หน้าผมจะล่ามันได้ไหม รอติดตามชมได้เลยครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ